สวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่ช่อง Tatkrub อีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัว mobox นะครับหรือว่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ผสมผสานระหว่าง DeFi นะครับแล้วก็เกม NFT เข้ามาด้วยกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาที่หน้าเว็บก่อนเลยนะครับ mobox.io นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับก็จะเจอกับหน้านี้นะฮะทีนี้เนี่ยแพลตฟอร์มของเขาทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะ ครับ mobox Platform นะฮะก็เป็นแพลตฟอร์ม Free to Play นะครับอยู่บน Binance Smart Chain นะครับ หลักการก็คือว่าเราเนี่ยจะนำเหรียญหรือว่า stable coin หรือ liquidity pool ของเราเนี่ยไป stake นะครับหรือไปฝากไว้กับระบบนะครับ หลังจากนั้นระบบเนี่ยจะให้ NFT กับเรามานะครับ แล้วเราสามารถเอา NFT อันนั้นเนี่ย ไปเล่นเกมได้นะครับ เพื่อ earn เป็นเหรียญโทเค็นนะครับของตัวแพลตฟอร์มนะครับ พอเราได้เหรียญโทเค็น mobox หรือ MBOX นะครับ เราก็สามารถเอาเหรียญนั้นเนี่ยไป stake ต่อได้นะครับ หลักการเหมือน DeFi 2.0 นะฮะ เอาไป stake ต่อได้นะครับ เพื่อรับ reward เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 เกมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมีเกมอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ฟรีนะฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะรับของรางวัลจากตรงนี้ได้ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยยังเปิดโอกาสให้นักพัฒนาเกมนะครับ สามารถมาใช้ระบบตรงนี้ได้นะครับ เพื่อพัฒนาเกมของตัวเองบนระบบนะครับ ผู้ใช้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะสร้าง NFT ของตัวเองบน mobox Platform ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า 3 เกมเนี่ยมีเกมอะไรบ้างนะครับ ครับ ก็เข้ามาหน้าเว็บนะฮะ แล้วก็กดเข้ามาดูที่เกมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 เกมนะฮะ Block Brawler นะครับ Token Master แล้วก็ Trade Action นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ Trade Action ก่อนนะครับ ครับ ก็มาดูที่ Trade Action นะครับ Trade Action เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 รูปแบบของเกมนะครับ มีตั้งแต่ Simple Trade นะครับ Leverage Mania นะครับ แล้วก็ Bull and Bear นะครับ Simple Trade เนี่ย หลักการก็คือว่าเราจะได้รับเงินมาทั้งหมดนะครับ เป็นเงินจำลองนะฮะ1ล้าน USD นะครับ แล้วก็ฝึกเทรดกันไปนะครับ แล้วก็คนที่อยู่อันดับต้นๆเนี่ยครับ ก็จะสามารถได้รับรางวัลเป็นเหรียญโทเค็นของตัว mobox ได้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ Leverage Mania เนี่ยก็คือจะเป็นเกมที่เราได้รับเหรียญโทเค็นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะ เลือก short หรือว่าเลือก long นะครับ เหมือนเล่น future คนที่จบ position นะครับ หรือว่าปิดสัญญาตรงนั้นเนี่ย ก่อนที่เวลาจะหมดแล้วได้รับผลตอบแทนสูงสุดเนี่ย ก็จะได้รับรางวัล เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะฮะสองนี้ก็คือเป็นหลักการเทรดนะครับ Bull and Bear นะครับ ก็คือเป็นเกมที่เราเนี่ย แทงนะครับว่าตลาดเนี่ยมันจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ถ้าเราแทงถูกนะครับ ก็คือเราก็จะได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับ ก็จะมีให้ทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ ให้ลองกันนะครับ โอเคเนอะอันนี้ก็คือเป็นเกมแรกนะครับชื่อเกมว่า Trade Action นะครับ ครับ เกม Token Master นะฮะ ก็จะเป็นเกมที่จะให้เราสะสมเหรียญนะครับ คล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับ ก็มี skill ให้เราใช้ด้วยนะครับ ก็เล่นกับ ผู้เล่นคนอื่นนะฮะ แล้วก็สะสมว่าใครจะมีเหรียญเยอะสุดในเกมนะครับ อย่างนี้เนาะครับ ส่วนเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่าเกม Block Momo Brawler นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีนะฮะว่าตัวเกมเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาดูที่ NFT Marketplace นะครับ อย่างที่บอกไปสมมติถ้าเราเอาเหรียญเรามา stake กับเขาเราก็จะได้รับ NFT นะฮะ NFT เนี่ยก็สามารถนำไปเล่นได้ทั้งเกมนะครับ หรือว่าเราสามารถนำมาขายใน NFT Marketplace ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยเหรียญที่เราใช้ซื้อเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ BUSD นะครับ ก็จะเป็นบน chain ของ Binance นะฮะ stablecoin บน chain ของ Binance โอเคนะฮะ แล้วก็นอกจากตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งฟาร์มนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือน yield farming นะครับ เอาเหรียญ MBOX นะครับมา stake ได้นะฮะ แพลตฟอร์มนี้นะครับ ใครที่ถือเหรียญเยอะเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการออกเสียงนะครับ หรือว่าสิทธิ์ในการโหวตต่างๆ ได้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของ DAO นะครับ หรือ Decentralized Autonomous Organization นะฮะ ก็คือใครที่ถือเหรียญเยอะก็จะมีสิทธิ์ในการโหวตกำหนดทิศทางของแพลตฟอร์มได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดู roadmap กันนะครับ ครับ ก็มาดูที่ roadmap นะฮะ อันนี้เขาก็ทำไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็จะมีที่ว่าให้ creator เนี่ยมาสร้าง NFT ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงปีหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีว่ามีเป็น DAO นะครับ voting ได้นะครับ ก็คือใครที่ถือเหรียญเยอะก็ได้โหวตนะครับ อย่างที่ผมบอก แล้วก็มีปล่อย Legendary NFT มานะครับ แล้วก็ต้นปีหน้านะฮะก็จะเปิดให้นักพัฒนาเกมจากข้างนอกเนี่ยมาสามารถสร้างเกมบน MBOX Platform ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเนอะเรามี stable coin นะครับ หรือ liquidity pool นะครับ ก็เอามา stake นะครับ พอ stake ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้เป็นเหรียญโทเค็นนะครับ แล้วก็ได้กุญแจมานะครับสำหรับเปิดกล่อง NFT นะครับ พอเราได้ NFT มาเนี่ย เราก็สามารถนำ NFT นั้นเนี่ยมาเล่นเกมได้นะครับ ก็มาเล่นเกมนะครับ หรือว่าจะเอา NFT นั้นเนี่ยไปขายในตลาดของเขานะครับ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนมาเนอะหรือว่าสมมติว่าถ้าเราได้เหรียญโทเค็นมาเนี่ย เราก็เอาไปฝากนะครับ แล้วก็จะได้กล่องมาเหมือนกันนะครับ ก็เป็น NFT เหมือนกันนะครับ พอได้ NFT ปุ๊บเราก็เอามาขายหรือว่าเอามาเล่นเกม แล้วก็รับเหรียญโทเค็นแล้วเอาไปขายทีได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือเป็นหลักการของเขานะครับผม โอเคนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเราสามารถรับ NFT ฟรีได้ยังไงนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทาง MBOX เนี่ยเขามีแจก NFT ฟรีอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการทำให้ดูเลยนะฮะ อย่างแรกนะครับก็ล็อกอินเข้ามาในหน้า Binance Marketplace ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเจอกับ mobox game นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ครับพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีเขาเขียนว่า 1 ล้านดอลลาร์นะครับ NFT giveaway นะฮะก็กด join now ครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็เข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็ทุกคนเนี่ยพอเข้ามาถึงเนี่ยมันจะมีให้เรากรอกนะครับว่ากรอกหมายเลขคนชักชวนนะครับ หรือว่าหมายเลขเพื่อนของเรานะครับ ก็ สามารถกรอกเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงที่เป็นเลขสีฟ้าตรงนี้นะครับ 8042653 นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ NFT กันนะครับ หรือว่าเป็นตั๋วสำหรับเปิดกล่องเนี่ยอยู่ 1 ใบนะฮะ แล้วก็ พอเข้ามาหน้านี้เนี่ยเราก็จะมีเลขของเราถูกไหมครับ เราสามารถแชร์เลขของเรานะครับ แล้วเราก็จะได้รับ ตั๋ว 2 ใบนะครับ ต่อการแชร์ 1 ครั้งนะฮะ แล้วเพื่อนของเราเนี่ยก็จะได้รับตั๋ว NFT เนี่ย คนละ 1 ใบนะครับ ถ้ามีคนแชร์นะฮะ ก็สามารถกด Copy อันนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น QR code ก็ได้นะครับ เป็น QR code นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆไปสแกนกัน แล้วก็แชร์กันได้นะครับ โอเคนะฮะ ตัวอย่างทีนี้ตัวอย่างของ NFT นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะสมมติเราเปิดกล่องนะครับ ก็จะแบบว่าเขาก็จะมีทั้งว่า tier นะครับ เป็น uncommon เป็น rare นะครับ legendary อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราสุ่มเนี่ยเรามีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับ อีเวนต์นี้ก็จะมีอยู่อีกประมาณ 5 วันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจไงก็ลองไปตามกันดูได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ถ้า ไม่คิดมากอะไรก็แนะนำอยากให้ใช้หมายเลข referral ของผมนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะลงทุนนะครับ หรือว่าสนใจที่จะเล่นเกมนะครับ หรือว่าเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ก็ศึกษากันดูเองอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็มีมาเพื่อให้ความรู้นะครับ แชร์สิ่งใหม่ๆกันนะครับ แล้วก็เพื่อความสนุกสนานนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ